เนี่ยอ๋อกำ
เนี่ย เออ
นะขาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง N.B.N TV นะครับ วันนี้เราจะมา ตกปลานะครับ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญมา ซึ่งนั่นก็คือเพื่อนผมเองครับ ตอบดิ
เย้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เออ นี่เราจะมาตกปลาครับผม เราต้องไปดู
ปลานี่มันน่าจะเที่ยวน่าดูเนี่ย
เต็นท์อื่นก่อน เฮ้ยไอ้บอลมึงดูดิ
เออดูอย่างสปีดรันนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรวยแค่ไหนวะเฮ้ยรวยยังวะ
มันใช้ โดนตกปลาได้ป่ะ ทำไมเขาเป็นคนรวยๆเลยวะบอล
เนี่ย
เฮ้ยดังได้ด้วย
ไม่นี่เต็นท์กูเองเต็นท์กูเองเนี่ยเห็นไหม
คุ้มคุ้มคุ้ม
เต็นท์กูเองเต็นท์กูเอง
เอา อด ไปเราไปสร้างฐานของเราดีกว่า
อะไร
เราไปสร้างฐานเราดีกว่า
เออน่ะฐานกูอยู่นู่น
เฮ้ยเดี๋ยว
เราจะต้องแยกกันก่อนไงแบบ
ตกปลา อะไร อันนี้ต้องวางถังด้วย
ตกปลา ไม่ตกปลา เอ้าไม่เป็นไร
ครับ เราต้องวางถังนะครับ ก็ กด ตกปลาไงวะ ต้องรอ
แล้วกดไงต่อวะ
สตาร์ท ไม่รู้อ๋อ กดคลิกหน้าจอ
ไอ้เย็ดแม่ โอ้ยมันก็ลากลงอยู่นั่นแหละ ไอ้เชี่ยปากงูงูเว้ยแม่งปิดขาดเลยว่ะ จับไงวะ คือกูต้องกดคลิกใช่ไหม
โอ้ย ปิดขาด ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ย ปลากินไรสัตว์ ตัด
ไอ้เหี้ยเอาขึ้นยากยังวะ อ๋อเราต้องกดค้างไอ้เหี้ยกดขี้เขาพ่อมึงว่ะ
เอา ฉลาดไปหน่อย เพิ่งมาตอนนี้ เอ้ย กูได้ปลาเหี้ยอะไรเนี่ย
กดคลิกรัวๆแล้วแม่ง
ปลาเท่านิ้วก้อยกูอะ
เฮ้ยกูได้ปลา กูได้ปลาเหมือนกันกูได้ปลาเหมือนกันเฮ้ยต่างคนต่างได้ปลาไงน้อง
ก็ตึง เอ้ย ปลาตัวใหญ่ มีบริการเก็บออโต้ ได้คอยเท่าไหร่ละ บอล
ตอนนี้กูได้ปลาระดับเฮ้ย สีม่วงว่ะ
เอ้ย จบ
1,700ว่ะ
ตอนนี้คอยกูมี 2,000ว่ะ
ตอนนี้กูมีตังค์ประมาณแบบ ขี้โกง
เอา เอ้ยเอ้ย เราต้องตกให้ครบ5ตัวนะ
อัน ใช่ ได้ปลาอีกตัวโอ้โหปลาตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ปลาระดับสีเขียวอ่ะ ปลากระโปรง
ปลากระป๋อง
ดีมาหรอ เออ
โอ้ยปลาตัวใหญ่ปลาแซลมอน ไม่ใช่ปลาอะไรอ่ะ
กูได้ปลาแล้ว4ตัว เดี๋ยวนี้เจอกูโอ้โหปลาโคตรเล็กเลยสัตว์
บอกแล้ว
ปลาปัญญา กูอยากได้แบบปลาระดับ legendary อะไรเงี้ย
ลีเจนนารี
ถ้ากูได้ปลาระดับ legendary
อยากได้ปลาระดับมิติกเลยอะ
มีด้วย
โอ้ยขาดอีกแล้ว พอก่อนก็ได้ เรามันขายยังไงต่อครับ
เรียบร้อยครบ5ตัวละ
ไปบอลไปขายกัน โอ้แม่งถือ กูเจอใครบินมาอ่ะ
เฮ้ยมีตังค์เท่าไหร่วะมีตังค์เท่าไหร่วะ โอ้ยตังค์เยอะกว่ากูอีก
ธรรมดาธรรมดา3ตัวเองนะเนี่ย ขายตรงนั้นเหรอ
ขายตรงไหนวะ
ตรงนี้บอล
นี่จุดขายป่ะวะ
นี่ไง
อ้าวไม่บอกกูวะ
ฟิตมาร์เก็ต
อ๋อ sell
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ fish market
เอ้ยได้ 4,000
ใช่น่าจะใช่ตอนน่าจะขายตรงนี้
เราเอาไปซื้อที่ไหน
เรียบร้อยได้ตังค์ละ ดูไปต่ออันนี้ไปต่อ speedrun ไง speedrun
ต้องไปซื้อของ
เรียกว่า speedrun เนาะ
สปีดรัน
ลุงครับผมขอซื้อปลานะครับพี่
อย่าปลอมอย่าปลอม
เรา ได้ถัง
เฮ้ยไงไอ้บอลเบ็ดออโต้
เฮ้ย
มีเบ็ดออโต้ด้วย
ได้คันเบ็ดละ
เอาไม้มาทำอะไร
ได้คันเบ็ด
อันนี้สายเอ็น
ได้คันเบ็ด
โหมันแพงจังวะบอล สายเอ็น
ไปยิง
อันหนึ่ง9,000
นะ
เอ็นอันหนึ่ง9,000เลยอะ
ใช่มันแพง
ไฟฉาย60,000บ้าปะเนี่ย เนี่ย โอ้โหโอ้โห เก็บตังค์ซื้อเบ็ดอันนี้ดีกว่า170,000อย่าปลอมอย่าปลอม
โอ้
มีอะไรบ้างเต็นท์ ก่อไฟ เฮ้ยมีรถตู้ขายด้วย
หวังว่าจะไม่ได้ยินเสียงเอสมานะน้อง
ได้ยิน ชัดแจ๋ว บอลมึงซื้อเหยื่อปลอมเหรอ มันมีให้ซื้อเหยื่อปลอมปะ อ๋อเนี่ย
กูไม่ได้ซื้อเหยื่อปลอม
โอ้ยมีความโชคดีด้วย
ซื้อนะ
มันจะเพิ่มความโชคดีอะบอล
เออคันเบ็ดอ่ะ
เหรอ ให้กูซื้อด้วย
โอ้เบ็ดขาด
เอ็นไม่ดีไงเราต้องซื้ออันนี้ละ แต่ยังไม่มีตังค์ ไฟฉายไหมนะ ลอกลอกลอก
อะไรหลอกอะไร
ลอก ลอกจุดน้ำ
มาดู ของ
เป็นไงบ้างน้อง
เนี่ยกูได้แต่ปลาราคาถูก
ปลาไหลไฟฟ้า
ได้แต่ปลาราคาถูกอ่ะไอ้อะ
เออ
โอ้ยอะ แรงเยอะแต่ปลาตัวแม่งโคตรน้อยว่ะ
เออจริง
แม่งปลาโคตรสมจริงอ่ะ อยากได้นั่นอ่ะปลาชะโดอ่ะในแบบนี้มีว่าปลาชะโดอ่ะ
โอ้
ปลาชะโดไม่กี่โอ้
แรงจัง
โคตรกากเลยว่ะ อะไรวะอ๋อครบผ่านตัว ตอนจังหวะนี้ ท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมต้องวิ่งไปขายของนะ ใช่ขายของ
อ่ะ ได้เท่าไหร่
ขายของ โอ้ย ไม่ถึง 3,000 นะบอกเลย ถ้าปลาชีวิตจริงขายได้ประมาณหลักพันนี่กูขายไปนานแล้วนะ
กูคงไม่มาละเล่นเกมหรอก
เออแต่มันก็มีบางตัว ไม่นึกเลยว่ะ
มันต้องมีสเต็ปในการตกปลานะบอล
เจ็บละ เฮ้ยใส่ไปเกือบขาด เรียบร้อยได้ปลาแล้วอันนี้ปลาน่าจะ แลนะมันแบบอุ้ยอุ้ยตัวโคตรใหญ่ โคตรยาว
ราคาดี
น่าจะขายได้เป็นล้าน เออราคาดี ดีจัดดีจริง ตัวนี้ผมก็ไปขายเหมือนเดิมนะคือเราต้อง
ดีเง่า
ทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะรวย นี่คือวิถีของ นักตกปลานะ
วิธีชาวประมง
อยากขายได้ปลาช่อน ใช่วิถีชาวประมงคือ ถ้าเราแบบ ชีวิตจริงนี่ คือเราสามารถแบบจับปลาได้แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าปลาแม่งไม่ได้จับง่ายขนาดนี้
ถึง
นี่ถือว่าเป็นหลักสอน
มาฝึกในนี้ก่อน
เออเราต้องมาฝึกในนี้ก่อนไงแบบเผื่อเราเอาไปเข้าค่าย
เข้าค่ายตกปลา
ใช่ไหมน้องๆหนู
โอ้ยปลาตัวเล็กจังอะ
เผื่อน้องแบบ ได้ไปเข้าค่ายอะไรเงี้ย
ต้อง
ได้ปลาละ โอ้ตัวโคตรเล็กเลยมีปลาระดับอะไรบ้าง
โอ้โห
ได้ระดับสีเหลืองอะสีแดงก็ได้
อืม
สีแดงโผล่ไหมกูเห็นหน่อย ขอร้อง ถ้าโผล่ไหมกูเห็นนี่กูจะโคตรดีใจเลย เฮ้ย 4,000 เฮ้ย กูได้ legendary ว่ะ
ทำไมกูไม่ได้
สีทองอ่ะ กูได้สีทองอ่ะ
อุ้ยทำไมปลามันดิ้นแรง
ถ้าปลาแบบที่มันแบบดึงแรงๆ แสดงว่าเป็นปลาแรเว้ย ระดับแบบหายาก เออกูได้ปลา อันนี้น่าจะหายากเหมือนกัน
อันนี้หาไม่น่ายากกลัว
หายากจริง สีทองอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ย
ทองแล้วอ่ะ
โอ้
<laughs> คอดแฟร์คอดแฟร์สีทองสองตัวแล้วนะอันนี้ดึงง่าย น่าจะเป็นระดับสีเขียว น่าจะระดับสีเขียว นี่ กูเดาถูกด้วย เป็นไง บอกแล้ว นักตกปลาเก่า เคยตกปลามาก่อน
เออ
รู้ว่าตัวไหนแรงเยอะ ตัวไหนแรงน้อย
สีเขียว
เพราะผมนั้นเคยเป็นช่างประปา อันนี้จับง่ายแสดงว่าน่าจะเป็นสีเทา นี่เฮียตัวคนเล็กแค่โคตรกากเจอตัวแบบระดับหายากอะมีเปล่าจริงกูได้แต่ระดับแรอะแบบพันระดับ500ได้เจอตัวที่มันดื้อๆอะตัวที่มันดื้อๆน่าจะราคาแพง
โห 32,000บอลเก็บเลย ได้กล่องอันหนึ่ง
ได้
32,000เก็บได้20ช่อง ได้20ตัว
20 ช่องเลยเหรอ
20ตัวดิ ไม่ใจอ่ะ
นี่ได้ตัวระดับ basic นะ ได้ basic ได้ basic
อ่า
ที่เดิมดีกว่า
มึงได้ตังค์ปะเนี่ย
ไม่รู้
หรือว่ากูจะได้
ต้องการตัวที่ระดับพันขึ้นนะ โคตรเก่งโคตรโคตร
ถูก ต้อง
โอ้ ได้ตัวระดับ เบสิกแค่
เอสบอลกูไม่ได้ตังค์เลย
<laughs> งั้นก็แสดงว่ากูเป็นคนตกคนเดียวดิเมื่อกี้
เออ
ตัวโหลดอะ
ใช่ มึงตก แล้วมึงก็ได้ตังค์
ได้ตังค์จริงด้วยตอนแรกมีอยู่1,000 มี 3,000เนี่ย ระดับ epic มาหน่อยเว้ย epic มาหน่อยเว้ย โอ้ระดับ uncommon เนี่ย uncommon
เฮ้ยได้2,000มาบอล มีดวงละมีดวงละ
เฮ้ยเฮ้ยสีอะไรสีอะไร สีม่วงใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเปรียวเปรียวเปรียว
นี่สีเทา
ได้แต่สีเขียวสีแดงมีไหนตกกันสีแดงอะ สีแดงน่าจะหลักแสนนะ
มิติก สีลุงสีลุง
มีสีรุ้งด้วยเหรอ
มั้ง
ไม่มีเลยอ่ะไหนสีรุ้ง ซื้ออะไรได้วะ
ของ กูแย่งเขาตก
อะไรอ่ะ
ของที่เธออยากได้
โอ้ไปแบบตกของเขาไงแบบ เราจะได้ของดีก็ได้ แต่เราต้องรอเข้าขายด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คือตอนนี้ ไม่ให้กูขึ้นเฮ้ยสวยได้ละ ได้ละได้ละ ตัวอะไรอุ้ย epic 1,900เนี่ยคุ้ม
โอ้กว่าจะได้ โอ้ย1,000
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลากขึ้นมาเลย
แม่งเบ็ดออโต้
แล้วตู้นี้มันราคาเท่าไหร่200,000
สามเออแสน175,000แล้วมันจะขายยังไงไม่มีคนกูไปซื้อที่อื่น ไปที่อื่นดีกว่า เออนี่ไงมันขายแล้วน่ะมันเอาไปขายแล้ว
เฮ้ยแบบว่า มันเอาไปขายแล้วอ่ะ เพื่อนเราขอตกปลาด้วยนะเพื่อน
<laughs> ตอบตอนไหน
โอ้ ยเฮ้ยตัวนี้ดื้อว่ะตัวนี้ดื้อ ตัวนี้ดื้อจริง ตัวนี้ดื้อจริง เฮียมันไม่ปล่อยให้กูขึ้นเลยว่ะเฮ้ยสวย ไอตัวระดับอะไร โอ้ย epic ระดับพันกว่า เราไปตกไอ้เฮียนี้ดิ โอ้ยเฮียนี้ยังไม่ได้ตั้งไอ้เฮียนั่นเลย
กูแย่งละ
ตกที่ตัวเองไม่ดื้อ เอาเฮ้ย แล้วสถานที่ตัวเองอ่ะทำไมไม่ตกอ่ะ เฮีย
วันนี้นะครับ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง N.B.N TV
ลาก่อน
บอกลาเขาดี
แล้วก็ช่อง
บ๊ายบายชื่อมัว
เฮียช่องว่ะ
เอาช่องมึง
ไอสัตว์ช่องกู
ติดตามไว้ด้วยนะครับ ติดตามผมนะ